ตำบลบ้านดง อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง ก่อตั้งมานานนับกว่า สองร้อย ปีแล้ว โดยบริษัทเอเชียติกของฝรั่งเศสเข้ามาทำไม้และมีการตั้งรกรากของราษฎรเรื่อยมา จนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ได้มีการจัดตั้งกิ่งอำเภอแม่เมาะ จึงได้มีการแยกออกมาตั้งเป็นตำบลบ้านดง จนถึงปัจจุบัน มีประชากรทั้งสิ้น สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ครัวเรือน สี่พันแปดร้อยหกสิบ คน รวม แปด หมู่บ้าน ประกอบด้วย บ้านหัวฝาย บ้านดง บ้านท่าสี บ้านจำปุย บ้านกลาง บ้านแม่ซ่าน บ้านสวนป่าแม่เมาะ และบ้านหัวฝายหลายทุ่ง รวมพื้นที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ตารางกิโลเมตร หลังจากที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย กฟผ.แม่เมาะ ได้ประทานบัตรพื้นที่กว่า สองหมื่น ไร่ในพื้นที่ของตำบลบ้านดง ได้ถูกใช้เป็นที่ทิ้งมูลดินของการขุดเหมืองลิกไนท์ ทำให้ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้พื้นที่ เริ่มได้รับผลกระทบทั้งเรื่องของฝุ่นที่เกิดจากการเทมูลดิน กลิ่นจากกำมะถันที่ปนมากับมูลดิน เสียงจากการทำงานของเครื่องจักร สภาพแวดล้อมจากเดิมที่ชาวบ้าน สามารถทำมาหากินได้จากป่าธรรมชาติ ต้องยุติลง และต้องหันมาทำงานเป็นผู้รับจ้าง โดยใช้แรงงานแทน แม้ที่ผ่านมาชาวบ้าน ผู้นำหมู่บ้าน ผู้นำชุมชน จะได้รวมตัวกันออกมาเรียกร้องขออพยพออกนอกพื้นที่ และได้มีข้อยุติหลายครั้ง แต่การดำเนินงานต่างๆ จนถึงปัจจุบันก็ยังไม่เป็นผล
อพยพครั้งที่สี่ไปเนี่ยรวมๆแล้วเป็นสิบปีละนะครับก็ยังไม่มีเอกสารสิทธิ์ครับเนื่องจากว่ามติครม.ไม่ชัดเจนนะครับไม่ชัดเจนในตรงนี้ แล้วมาครั้งที่เจ็ดเนี่ยนะครับเราก็ไปทราบความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับปรากฏว่า ในการขออพยพของราษฎรครั้งนี้นะครับเกิดจากผลกระทบ นะครับในเรื่องของ พื้นที่นะครับการอยู่ไม่ได้แล้วประมาณนี้นะครับในเรื่องของฝุ่นในเรื่องของกลิ่นในเรื่องของเสียงในเรื่องของการทำมาหากินอะไรต่างๆนะครับ และชาวบ้านก็ขออพยพออกไปนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับเมื่ออพยพออกไปปุ๊บนะครับสิ่งที่ควรจะมีความพร้อมให้ชาวบ้านก็คือในเรื่องของที่อยู่อาศัยในเรื่องของเอกสารสิทธิ์นะครับที่ดินของตนเองนะครับเป็นเอกภาพเป็นอิสรภาพนะครับของการดำเนินชีวิตในตรงในตอนนั้นนะครับ แต่ปรากฏว่าวันนี้เองเนี่ยนะครับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยแม่เมาะเนี่ย ได้ทำการขอ ขอใช้พื้นที่นะครับขอเช่าใช้พื้นที่ เพื่อจะรองรับการอพยพตรงนี้นะครับมันก็ ไปเข้าข่ายเดิมอีกนะครับเป็นประมาณว่าการอพยพครั้งนี้นะครับเหมือนกับว่า ชาวบ้าน สมัครใจอพยพนะครับจริงๆแล้วไม่มีผลกระทบประมาณนี้นะครับนี่คือก็คือตีความหมายไปโยงไปถึงการขอใช้พื้นที่นะครับจริงๆแล้วต้องเพิกถอนป่านะครับเพิกถอนป่าแล้วก็ให้ที่ดินเนี่ยนะครับให้กรมที่ดินเข้ามานะครับดูในเรื่องของเอกสารสิทธิ์นะครับอย่างนี้เป็นต้นครับ
จากบริเวณที่ทิ้งมูลดินที่เพิ่มขึ้น และเริ่มขยับเข้ามาใกล้บ้านเรือนของชาวบ้านมากขึ้นเรื่อยๆ ปัญหาต่างๆที่สะสมก็เริ่มมีมากขึ้นตามไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฝุ่น กลิ่น และเสียง รวมถึงถนนหนทางต่างๆที่เริ่มชำรุดจากการวิ่งของรถบรรทุกหนักจำนวนมาก ที่วิ่งเกือบตลอดทั้งวัน ทำให้อบต.บ้านดง ต้องรับภาระในการดูแลความเป็นอยู่ของชาวบ้านเพิ่มขึ้นจากงานปกติ ในหลายภารกิจด้วยกัน
คณะกรรมการไตรภาคี ได้ดำเนินการมาตั้งปี ห้าสิบ มาถึงบัดนี้ ก็มาติดอยู่ที่เรื่อง ยกเลิกพื้นที่ป่าที่จะทำอ่างเก็บน้ำแล้วก็ที่อยู่อาศัย แล้วที่คณะกรรมการได้คุยกันมาตลอด คณะกรรมการไตรภาคีกันคุยมาก็ ก็บอกว่าที่มาอยู่ใหม่เนี่ยจะต้องมีมีเอกสารสิทธิ์มีโฉนด การไฟฟ้าก็ตกลงแต่ สุดท้ายนี้ผู้ตรวจมาเมื่อวันที่ห้าเนี่ยก็บอกว่าการไฟฟ้าขอใช้พื้นที่อย่างเดียวไม่มีเอกสารสิทธิ์ครับก็มาติดตรงเนี้ย ถ้าไม่ได้เอกสารสิทธิ์ไม่ได้โฉนดก็ชาวบ้านก็ไม่ยอมออกก็จะไม่ให้ที่ทิ้งดิน เรื่องอพยพ เพราะเราชาวบ้านสี่หมู่บ้านโดนผลกระทบฝุ่นกลิ่นเสียงนะฮะ
ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยเราต้องออกพื้นที่ ส่งถังออกซิเจนคนไข้นะเจ้าแล้วก็ การรับคนไข้ตลอดนะเจ้าเนาะที่ผ่านมาเจ้า ขาดแคลนน้ำก็อบต.เราก็เป็น หน่วยงานที่ต้องเอาน้ำไปบริการนะเจ้าให้กับ เจ้าบ้านแล้วก็ถังนะเจ้าเนาะแต่เราต้องเอา ถังซื้อถังมาแจกจ่ายให้กับ ชุมชนที่รอบข้างเนี่ยเจ้า
เปลี่ยนถ่ายถังนี่ก็เป็นหน้าที่อบต.หมดดำเนินการ
ครับผมว่าจะขอเปิ้นนะเพราะเพราะผมเอามาได้เปิ้นยกคือแล้วเอามาลงคืนบ้านได้อะเมาะ ถ้าไปเอานี่เปิ้นยกคือหมดนะเสียรถเสียล้างนะ <coughs> แล้วเอามาบ้านนี่ก็ถ้ามีน้ำอ่อนสดมาก็ได้ใจเอามา
จากน้ำเนี่ยเจ้าเป็นน้ำแดงอย่างเงี้ยเวลาเราไปเดี๋ยวนี้น้ำประปาเนี่ยเราก็ใจน้ำเนี่ยเจ้าที่ว่าเอาไปบริโภคเอาไปใจในบ้านเนาะใจในชุมชนเนี่ยก็คือน้ำจากเนี่ยน้ำที่เป็นขุ่นๆเนี่ยเจ้า อย่างน้ำที่ห้วยหลวงอะเจ้าเนาะเขาก็มันก็ส่งมาจากน้ำห้วยหลวงจากห้วยหลวงเนาะแต่ก่อนนี่มันเป็นลำห้วยของหมู่บ้านเขาที่ต้องใจใจน้ำกับชุมชนกับอย่างนะมันเป็นลำห้วยเก่าดั้งเดิมเนาะลำที่นี่เปิ้นก็ได้ทำสระเพื่อว่าเก็บน้ำที่จะเอาไปสร้างนั่นอย่างก็ไฟโรงไฟฟ้าของเปิ้นเนาะเดี๋ยวนี้มันก็มีปัญหาที่ว่าน้ำอ่าดินที่เปิ้นทิ้งเนี่ยมันเป็นระเบิดสารระเบิดที่ว่า อย่างคล้ายๆระเบิดดินน่ะเจ้ามันจะซึมออกมาเนาะจะซึมไหลลงมาตัวน้ำเป็นกรดกำมะถัน ทุกวันเนี่ยก็ต้องใจเอี้ย น้ำคูนไปก็เอาสารส้มเข้าใส่เหียเจ้าสารส้มเข้าใส่ให้มันใสใจอีน่ะ สารสารอะหยังเจ้าบ้านกับหัวเนาะมันมีอย่างพ่องอะหยังพ่องเอี้ยเจ้า เนี่ยน้ำเอี้ยเจ้ามันน่าใจก่อเอี้ย น้ำน้ำที่ที่ใจเนี่ยเจ้าการเกษตรนี่ว่าเพียงพอก็มันกำเพียงพอเจ้าเพราะว่าเปิ่นอันได้ตัดน้ำต้นน้ำลำธารของเขาเนี่ยไปใจกับไฟฟ้าหมดละต้นน้ำลำธารเก่าเขามันกับว่าอัน ว่าบ่ได้เต็มที่เนาะเวลาต้องการกับมาเปิดนี่เวลาเปิ่นจะต้องการใจน้ำเปิ่นก็เอาไปใจน้ำเหียเจ้า
ขณะที่งานความรับผิดชอบของอบต.บ้านดงมีเพิ่มขึ้นแต่งบประมาณที่ได้รับจากค่าภาคหลวงแร่กลับลดลงตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นต้นมา
พื้นที่ทิ้งดินของเราเนี่ยนะครับประมาณ สามหมื่น กว่าไร่เนี่ยนะครับที่ใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยก็ประมาณ สองหมื่น ไร่นะครับที่ใช้ทิ้งทุกวันนี้นะครับ ปรากฏว่าใน ในพระราชบัญญัตินะครับ ค่าภาคหลวงแร่เนี่ยนะครับไม่ได้ระบุ ครับตรงนี้นะครับเป็นเป็นพื้นที่ที่ประกอบกิจการเหมืองนะครับ ดังนั้นก็เลยเสียประโยชน์เสียเวลาเสียโอกาสไปเลยนะครับ ในค่าภาคหลวงแร่เนี่ยก็คิดในพื้นที่ขุด ขุดถ่านขุดแร่นะครับ แต่พื้นที่ที่นำดินมาทิ้งเนี่ยซึ่งกว้างกว่าพื้นที่ขุดถ่านเนี่ยนะครับไม่ได้ไม่ได้เขียนนะครับไว้ใน ไว้ในพระราชบัญญัติตัวนี้นะครับนั่นก็ เกิดปัญหานะครับวันนี้ตำบลบ้านดงนะครับไม่ได้รับค่าภาคหลวงแร่นะครับจากการจัดสรรตรงนี้นะครับ เราก็มีการเรียกร้องขอแก้ไขนะครับปัญหาตรงนี้นะ เมื่อปีห้าสี่เนี่ยนะครับทาง กรมอุตสาหกรรม ครับกรมอุตสาหกรรมแร่เนี่ยได้เสนอนะครับ ได้เสนอให้มีการปรับปรุงพระราชบัญญัติตัวนี้นะครับให้จัดสรรใหม่นะครับ จัดสรรใหม่ตรงนี้นะครับถ้าเกิด มีการประชุมนะครับคณะกรรมการกระจายอำนาจนะครับได้นำเสนอที่ประชุมแล้วก็มีมติออกมานะครับ ยอมรับในหลักเกณฑ์ในสัดส่วนตรงนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับ พื้นที่ตำบลบ้านดงนะครับก็จะได้รับความเป็นธรรมในเรื่องของค่าภาคเหมืองแร่ต่อไปนะครับ วันนี้นะครับก็ยังใช้พระราชบัญญัติตัวเดิมนะครับ พื้นที่ตำบลบ้านดงเองเนี่ยนะครับก็เสียโอกาสนะครับแล้วก็เกิดผลกระทบต่อชุมชนนะครับเป็นอย่างกว้างขวางนะครับวันนี้ก็เลยมีการเรียกร้องอย่างต่อเนื่องนะครับในพื้นที่ตรงนี้นะครับ
หากในเร็ววันนี้การแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่ชาวบ้านในพื้นที่ได้รับมาตลอดกว่า สิบ ปียังไม่คืบหน้า ทางอบต.บ้านดงและชาวบ้านก็คงต้องดำเนินการเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเองตามวิถีที่พึงจะทำได้ เพื่อให้การดำรงอยู่ตามวิถีชีวิตของชาวบ้าน ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกว่าปัจจุบัน
หากไม่มีการแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้นะครับก็ไม่รู้นะครับในการตัดสินใจของชุมชนเองในอนาคตเนี่ยนะครับอนาคตใน ในระยะเวลาอันสั้นนี้นะครับ สักหนึ่งปีเนี่ยไม่รู้เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อนะครับอันนี้ผมก็พร้อมที่จะ เรียกร้องความเป็นธรรมนะครับร่วมกับชาวบ้านในการที่จะปกป้องผลประโยชน์ของชาวบ้านครับในการที่จะช่วยกันพัฒนาคุณภาพชีวิตของชาวบ้านนะครับอย่าง อย่างเป็นธรรมแล้วก็อย่างถูกถูกต้องตามหลักแนวคิดของเราครับ